ถ้าออกไปแตะขอบฟ้าแล้วมันท้าทายเกินไป อยู่เมืองไทยต่อไปก็ไม่เสียหาย สบายใจอุ่นใจในความเป็นบ้านเรา
Y WORLD
ไม่นานมานี้ผู้ใช้ TikTok ชื่อนฤมลอินลอนดอน ได้เล่าเรื่องราวหลังจากที่ย้ายประเทศไปอยู่อังกฤษมาได้เกือบ 2 ปี โดยเธอได้บทสรุปจากการออกมาใช้ชีวิตต่างแดนในครั้งนี้ และเทียบกับประเทศไทยไว้อย่างน่าสนใจค่ะว่า จริงๆ แล้วการที่ย้ายออกจากประเทศไทยมาอยู่ต่างประเทศ ก็ไม่ได้รู้สึกดีกว่าการอยู่ประเทศไทยไปเลยซะทีเดียว เพราะถ้าหากให้ลอง list ดูก็จะพบว่ามีหลายสิ่งที่ไทยดีกว่ามากๆ โดยข้อแรกก็คืออากาศในต่างประเทศ โดยเฉพาะฝั่งยุโรปตอนเหนือค่อนข้างจะหนาวมาก และถ้าเจาะลึกความหนาวลงไปในบางประเทศ เช่นอังกฤษจะพบว่าไม่ได้มีแค่ความหนาวอย่างเดียว แต่จะมีฝนตกที่ค่อนข้างบ่อยคอยสมทบด้วย และผลกระทบที่จะตามมาจากความหนาวในลักษณะนี้ก็คือเรื่องของอารมณ์ค่ะ อารมณ์ของเราจะค่อนข้างเหงาหงอย มีความเศร้าแทรกซึมอยู่ในชีวิตแต่ละวัน หากไม่ได้ดูแลตัวเองดีๆ ก็มีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าสูงได้เลยค่ะข้อ 2 เรื่องของอาหาร ซึ่งผู้ใช้ TikTok ดังกล่าวนะคะ ยอมรับว่าเธอเคยไปมาหลายประเทศ และยอมรับว่าบทสรุปของอาหารที่ถูกปากถูกใจที่สุด ก็ยังคงเป็นอาหารไทย รับประทานเมื่อไหร่ก็สัมผัสได้ถึงสุขภาพที่ดีกว่าอาหารในแดนหนาว เนื่องจากอาหารในโซนยุโรปโดยเฉพาะอังกฤษนั้น มักมีอาหารประเภทแช่แข็งเป็นส่วนผสมในแต่ละมื้อค่อนข้างเยอะค่ะ อย่างเช่น อาหารจำพวกไส้กรอกหรือแฮมพวกนี้จะเยอะมาก ซึ่งอันที่จริงนะคะ บางท่านอาจจะชื่นชอบ แต่สำหรับคนไทยที่มาใหม่ๆ มีโอกาสอ้วนได้ง่ายจากอาหารเหล่านี้ และก็นำมาซึ่งสุขภาพที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักค่ะ จนกล้าพูดได้เลยค่ะว่าถ้าใน 1 ปีมี 365 วัน ประมาณ 350 วัน เธอจะหาทางทานอาหารไทยให้ได้ ไม่ว่าจะทำอาหารเองหรือทานข้างนอก แม้ว่าจะมีราคาแพงก็ตามค่ะ สุดท้ายเรื่องของความมืด ด้วยความที่เป็นประเทศหนาวจะมีความมืดคืบคลานมาเร็วเป็นพิเศษ อย่างที่อังกฤษเนี่ยประมาณบ่าย 3 โมงครึ่ง 4 โมงเย็นพระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้ว ชีวิตในช่วงกลางวันค่อนข้างสั้นทำให้เราดำเนินกิจกรรมต่างๆ ได้น้อยลงค่ะ ส่งผลต่อสีสันแห่งชีวิตชีวาที่น้อยลงตามไปด้วยนะคะ แน่นอนค่ะว่าคนไทยที่อยู่ในเมืองไทยกันเอง อาจจะบ่นว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่มีข้อเสียมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเมืองที่แสนร้อน อากาศไม่ดี ค่าครองชีพสูง แต่หากมองในแง่ดีในความร้อนระอุ ก็จะทำให้เรามีความหวังที่จะเฝ้าสัมผัสฤดูที่แตกต่าง ได้รอคอยลมหนาวที่จะผ่านมาเยือนบ้างเป็นครั้งคราว ได้มีโอกาสใช้ชีวิตที่ยาวนานในยามแสงแดดส่อง และค่ำคืนที่คึกคักในหลายเมืองใหญ่ ได้มีโอกาสสัมผัสอาหารหลากหลายรูปแบบที่มีทั้งความอร่อย รสชาติไม่จำเจ และให้สุขภาพที่ดีค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มักเป็นมุมมองที่หากใครได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตในต่างแดน จะนำมาเปรียบเทียบและมองว่าสิ่งที่เหมือนจะแย่ในเมืองไทยเหล่านี้ ก็เป็นมุมดีๆ ที่อาจเผลอมองข้ามไปเหมือนกัน แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงกับเรื่องนี้กันบ้างคะ
Y WORLD.